เมื่อวานไปดูหนัง Spider-Man ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ เรียกว่าพอไปดูภาคนี้แล้วเนี่ย ต้องย้อนความทรงจำไปภาคที่แล้วนะฮะ ค่อนข้างที่จะเกือบลืมไปเลยว่าภาคที่แล้วมันเป็นยังไง เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ย Spider-Man ที่จำได้จะไปรวมอยู่กับ Avengers ซะมากกว่านะครับ มิติของหนังที่ได้เห็นในเรื่องนี้เนี่ย มันทำให้เชื่อมโยงไปสู่ความเชื่อของตะวันตกนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อที่เริ่มจากก้าวข้ามพรมแดนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาสู่เรื่องของจิตภายใน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ สังเกตว่าในระยะหลังๆนะครับ งานของ Marvel Studio เนี่ยจะมีธีมหลักพูดเกี่ยวกับเรื่องของจักรวาลคู่ขนาน เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นการปลดล็อกความเป็นไปได้นะครับ ในโลกเราเนี่ยเราก็มีความเชื่ออยู่สองอย่างก็คือเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้ การ์ตูนของ Marvel เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเป็นพล็อตเรื่องที่อยู่ในสถานที่ที่แตกต่างกัน ซึ่งทั้งหมดก็เป็นเรื่องสมมุติ เป็นตัวละครสมมุติ เป็นเมืองสมมุติ แต่เวลาผู้อ่านอ่านแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่า Spider-Man ก็อยู่อีกที่หนึ่ง กัปตัน Marvel ก็อยู่อีกที่หนึ่ง Avenger ก็อยู่อีกที่หนึ่ง ไม่มีทางที่เขาจะกระโดดออกจากหนังสือแต่ละเล่มมาใช้เวลาร่วมกัน มามีประสบการณ์ร่วมกันได้ ดังนั้นแนวคิดที่จะปลดล็อกความเชื่อของคน ก็คือแนวคิดเรื่องของโลกคู่ขนาน มันคือแนวคิดที่ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาล มันเป็นความคิดที่อาจจะมีตัวตนของเราในจักรวาลคู่ขนาน ก็แนวคิดนี้เองนะครับ ทำให้มนุษย์เชื่อว่าโลกเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย และเราก็มีตัวตนอีกหลายตัวตนที่จะทำให้เรามีชีวิตที่แตกต่างออกไป หรือจะทำให้เรามีชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็ได้ ประเด็นก็คือว่าทำอย่างไรจะทำให้ตัวเราเนี่ยได้เรียนรู้จากตัวเองในโลกคู่ขนาน Spider-Man ในภาคนี้ก็ยืนอยู่บนแนวคิดนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเห็นแนวคิดของผู้กำกับแนวคิดของทีมงานสร้างเนี่ยมันว้าวมากๆแล้วครับในการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่มันเหนือความคาดหมาย ส่วนมันจะเหนือความคาดหมายยังไงก็ต้องให้พวกเราไปติดตามรับชมในโรงภาพยนตร์กันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าวันนี้เรื่องของจิตเรื่องของตัวตน เรื่องของการพัฒนาตัวเอง แม้แต่ซูเปอร์ฮีโร่ก็ยังต้องเรียนรู้จากตัวตนในอดีต เรียนรู้จากตัวตนในโลกคู่ขนาน ซึ่งมีความเป็นเรานั่นแหละ แต่เขามีวิถีชีวิตแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจเลือกที่แตกต่าง ทั้งหมดก็คือการมาเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อให้ตัวตนในแต่ละตัวตนเนี่ยได้พัฒนาได้เข้าใจชีวิต คุณอาจจะมีพลังวิเศษ คุณอาจจะมีศักยภาพพิเศษ คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำได้ได้ดีมากๆสำหรับตัวเราเอง และดูเหมือนว่าจะเหนือผู้คน แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเราไม่มีความเข้าใจที่เหนือโลก เราก็ยังตกเป็นเหยื่อของความเข้าใจผิด และโลกที่บิดเบี้ยวก็ยังมีอานุภาพ และทำให้เราทุกข์ทรมานอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองครับ